มะระขี้นกนี่ของดีมีประโยชน์นะคะ ควรจะทาน ทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละ 1-2 ครั้ง จะดีมาก น้ำตาลในเลือดจะไม่ขึ้นเลย นี่ค่ะ วันนี้ได้ มะระขี้นกมา ภาษาอินเดียเรียกว่าคาเรล่านะคะ มะระขี้นก วันนี้จะทำเป็นมะระขี้นกคั่วแบบแห้งนะคะ ก่อนอื่นล้างก่อนนะคะ แล้วหั่นให้เป็นแว่นๆ การที่จะเอามะระขี้นกมาทำบุญญาหรือว่าคั่วแห้งได้นะคะ ต้องใช้ที่มันไม่แก่นะคะ คือเม็ดในมันยังเป็นสีเขียวอย่างนี้อยู่ มะระขี้นกหญิงทำอยู่2อย่าง ทำคั่วแห้งแล้วก็ ทำกับข้าว ทำเป็นซับจี้ ได้อีกอย่างหนึ่ง เอาไปคั้นสดแล้วก็ดื่มน้ำ ลดน้ำตาล ลดน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดี เพราะถ้าหนามากเดี๋ยวเขาจะไม่สุก ช่วงนี้อะไรอะไรก็แพง ตัว มะระขี้นกนี่นะคะ โลละ 80 รูปีค่ะ ก็เท่ากับ 40 บาทไทย ปกติแค่ 40 ขึ้นไปเลยเท่าตัว ทำไงได้เนาะ ยามข้าวยากหมักแพง มาที่กระทะกันนะคะ ใส่น้ำมันมัสตาร์ดลงไปค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เม็ดยี่หร่า ใบกระวาน พริกเขียวตามชอบนะคะ 1 เม็ดหรือ 2 เม็ดแล้วแต่ พอเม็ดยี่หร่าเป็นสีดำแล้วนะคะ สีน้ำตาลก็ได้ ก็ใส่มะระลงไป เราจะผัดมะระ จนนิ่มก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ เกลือ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ ตอนนี้มะระขี้นกของเราก็ นิ่มแล้วนะคะ ออกเป็น สีน้ำตาลอ่อนๆแล้วนะคะ คือในกล้องอ่ะมันจะยังดูเขียวอยู่ แต่ในเนี้ยมันเป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะ เราก็จะปรุงรสนะคะ ใส่เกลือ แน่นอนต้องใส่เกลือ ถ้าเป็นพวกคั่วๆนี่มันจะไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนค่ะ ใส่เกลือนะคะ ขมิ้นผง ยี่หร่าผง กะรัมมาซาล่า แค่นี้เลยค่ะ แล้วเราก็คั่วต่อไป ให้เกลือและเครื่องเทศมัน เข้าไปในเนื้อของ มะระนะคะ มันจะได้ช่วยลดความขมลง มะระขี้นกนี่ของดีมีประโยชน์นะคะ ควรจะทาน ทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละ 1-2 ครั้ง จะดีมาก น้ำตาลในเลือดจะไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นแถมลดอีกต่างหาก แต่ว่า อย่าไปกินแบบทุกวัน อันนี้ไม่ดีค่ะ ห้ามกินทุกวันนะคะ เดี๋ยวจะช็อกน้ำตาล ลดเกินไป กินแค่อาทิตย์ละ 1 ครั้งหรือ 2 ครั้งนะคะ จะเป็นคั้นน้ำสดหรือว่า จะเอามาผัด เอามาคั่วแห้งแบบนี้ หรือจะทำเป็นกับข้าวก็ได้ เดี๋ยว ถ้าได้มาอีกเดี๋ยวคราวหลังแม่หญิงจะพาทำเป็นกับข้าวนะคะ พอถึงเวลานี้หรี่ไฟอ่อนๆนะคะ คั่วไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เอาหลิวอะค่ะ ตัดดู ถ้ามันสุกแล้วมันจะตัดได้ค่ะ ไม่ยาก อีกนิดนึง ใกล้ละ คือคนเขาก็ไม่ค่อยชอบกินหรอกค่ะ เพราะว่ามันขม แต่ว่ามันดีอะ หวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะ ชิ้นไหนที่มันยังแบบว่าไม่เป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็พลิกลงให้มันโดนกระทะ ไม่ใส่น้ำแม้แต่หยดเดียว เมนูนี้ แห้งจริงๆ ตอนนี้ก็ น่าจะเสร็จแล้วค่ะ ปิดเตาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มะระขี้นกคั่วแห้ง เนี่ย อาหารเป็นยาจริงๆ ช่วยลดน้ำตาลนะคะ หน้าตาประมาณนี้ ทานกับ โรตีคงจะรู้สึกว่าแห้งเกินไป น่าจะทานกับข้าวแกงถั่วนะคะ แล้วแกล้มด้วย มะระขี้นกคั่วแห้ง มะระขี้นกคั่วแห้ง ภาษาฮินดีเรียก Karele Ki Bhujia นะคะ ตัวนี้ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ